เริ่มจากคดีของอดีตผู้กำกับโจ้ก่อนเลยแล้วกันนะครับในมุมมองของอาจารย์ตอนนี้ตั้งแต่วันที่ทางตำรวจจับ อดีตผู้กำกับโจ้และพวกมาได้จนถึงวันที่มาแถลงข่าวมีการโฟนอินเข้ามาพอโฟนอินพูดเหมือนจะยอมรับแล้วแล้วก็มีการให้ข่าวทีหลังว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอาจารย์มองยังไงฮะว่าทิศทางการต่อสู้คดีของอดีตผู้กำกับโจ้และพวกหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนครับ
จริงเราต้องขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับโดยหลักเนี่ย ผู้ต้องหาเองจะให้การอย่างไรก็ได้นะครับ จากที่เราติดตามข่าวนี้เราจะพบว่าในช่วงที่มีการแถลงข่าวคดีนี้นะครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์เคสของผู้กำกับเนี่ยแล้วก็มีการพูดเหมือนรับสารภาพส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็เหมือนกับปฏิเสธในข้อหาอื่น ที่เกี่ยวข้องแต่ปรากฏว่าวันนี้ตามข่าวทราบมาว่าเหมือนกับว่าจะปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
ก็ตามกฎหมายนะครับอย่างที่เรียนไปว่า ตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยตามกฎหมายเขาใช้การอย่างไรก็ได้นะครับเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
อืม
ที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ หลักๆคือพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหลายทั้งปวงที่เกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ย เพื่อพิสูจน์ว่าบุคคลคนนี้ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาที่แจ้งน่ะจริง เพราะฉะนั้นถึงแม้เขาจะปฏิเสธก็ไม่ได้หมายความว่าพอไปถึงชั้นศาลแล้วเนี่ยเขาจะ ไม่ได้ถูกตัดสินว่ากระทำความผิดนะครับ ในทางกลับกัน ถ้าศาลเชื่อพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบคือทางตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ นำสืบว่าเขากระทำความผิดฐานเจตนาฆ่าเนี่ย โทษเนี่ยจะไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษเพราะว่าเป็นการปฏิเสธนี่ครับ
คดีที่แจ้งความไปแล้วแล้วไม่มีความคืบหน้าสาเหตุมันเกิดเพราะอะไรครับอาจารย์
จริงเราต้องมองในเรื่องของ โครงสร้างขององค์กรตำรวจนะครับ คนที่ทำหน้าที่ในการรับผิดชอบ รับคดีรับทำสำนวนเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยเขาเรียกว่าพนักงานสอบสวน
ครับ
พูดง่ายๆเวลาเราขึ้นไปสายตำรวจจะเจอคนที่เข้าร้อยเวรสารวัตรเวรพวกนี้เขาทำหน้าที่พนักงานสอบสวนที่อยู่สถานีตำรวจเป็นหลักนะครับ
อืม
หมายความเวลาคนเดินมาแจ้งความเนี่ยเขาต้องมีหน้าที่ในการสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานว่าคนที่มาแจ้งเนี่ยมีพยานหลักฐานมากน้อยเพียงใด
ครับ
ประเด็นที่มักจะเจออยู่เสมอคือว่า
อืม
เวลาขึ้นไปสายตำรวจเนี่ย พนักงานสอบสวน มักจะอาจจะบ่ายเบี่ยงนะครับหรือไม่รับแจ้งความอาจจะเป็นด้วยเหตุผลว่า
อืม
ตัวเขาเองเนี่ย ก็ทำงานในคดีค้างเก่ายังไม่เสร็จในสำนวนค้างเก่านะครับ
อ๋อครับ
ขณะเดียวกันมีสำนวนเรื่องใหม่มาแล้ว ประเด็นต่อมาคือ
อืม
การที่เขาเนี่ยดูแลทุกสุขประชาชน อย่างดี ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความก้าวหน้าในชีวิตรับราชการอย่างดี ไม่ได้แปรผันตามกันนะครับ
อืม
ในทางกลับกัน ถ้าคุณดูแลทุกสุขประชาชนได้ดี แต่คุณดูแลนายไม่ดี นั่นชัดเจนคือคุณไม่ก้าวหน้า
<chuckles>
หรือผู้บัญชาสั่งการไปแล้วว่าเฮ้ยคดีนี้พวกผม
ครับ
คุณต้องงี้นะ ถ้าไม่ทำตามที่นายสั่งก็แน่นอนครับก็มีผลต่อความก้าวหน้าของเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ฮะ อืม
สังคมอาจจะต้อง มองทั้งสองมุมในมุมหนึ่งคือแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้ว่าตำรวจต้องสนใจทุกสุขของประชาชน คนที่ไปแจ้งความต้องรับคดีนะครับหนักเบาก็ต้องมาดู
ครับ
แต่ประเด็นคือตรงนี้คือว่าแล้วทำไมระบบที่เป็นอยู่เนี่ยไม่แก้ไขให้เขา
อืม
พนักงานสอบสวนหลายคนเนี่ย
อืม
มีความเครียดแม้กระทั่งไปฆ่าตัวตายนะครับ
ครับ
ด้วยโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แตกต่างกับการโครงสร้างของพนักงานสอบสวนในยุคก่อนสมัยก่อนปฏิวัตินะครับรัฐประหารเนี่ยปี57 เนี่ย
อืม
คือหมายความว่าเขาทำงานดูแลทุกสุขประชาชนดี คุณไม่ต้องกังวลเลยคุณสามารถประเมินเติบโตในเส้นทางความก้าวหน้าของคุณได้อย่างชัดเจน มีระบบประเมินที่เป็นรูปธรรม
ครับ
แต่ในทางกลับกันในยุคปัจจุบันไม่ใช่ในระบบการประเมินชัดเจนตรงนี้ถูกทุบทิ้งทำลายไปเรียบร้อยแล้วซึ่งปัญหาตรงนี้ยังไม่ได้แก้
อืม
ผมว่าวิธีการ
เออ
แก้ไขปัญหาเนี่ยโดยการที่เราบอกว่าตรวจสอบพบในเรื่องร้องเรียนในโลกออนไลน์มีการ พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากขึ้น มีการย้าย
ครับ
อันนี้เรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุและไม่ยั่งยืนครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงเขาเรียกว่าเป็นการ
อืม
ลดกระแสของสังคมเท่านั้นเอง
สมมุติถ้าเขาเป็นผู้เสียหายแล้วเขาไปแจ้งความแล้วเรื่องมันเงียบ พนักงานสอบสวนเข้าเกียร์ว่างไม่ทำคดีให้แบบนี้ชาวบ้านเขาต้องดำเนินการยังไงต่อดีครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเท่าที่ติดตามข่าวก็และตัวเองที่เคยพบเจอประสบกับ คนที่รู้จักกันนะก็มักจะมีเสียงสะท้อนมาอยู่เสมอว่า ไปแจ้งความแล้วเนี่ย อาจจะมีการบ่ายเบี่ยงบอกไม่เข้าข้อกฎหมายอาจจะยังไม่เป็นคดีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือ
ครับ
1. สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีระบบการตรวจสอบภายใน คือจเร ในคดีของผู้กำกับโจ้เราก็ได้ยินข่าวว่ามีจเรตำรวจแห่งชาติมีคณะ พนักงาน สืบสวนสอบสวนจากส่วนกลางลงไปจากจเรตำรวจนะครับลงไป
ครับ
ตรวจสอบในคดีนี้ นี่แหละครับจเรตำรวจเนี่ยจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบข้าราชการตำรวจเรื่องระเบียบวินัยภายในองค์กร
อืม อืม
กับส่วนที่2ระบบการตรวจสอบภายนอกไม่ว่าจะเป็น สื่อมวลชน ภาคประชาชนการแจ้งข้อมูลไปยังปปท.ปปช.ศาลทุจริตอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา หรือแม้กระทั่งทำบันทึกไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่อย่างไรก็ตาม ในประเด็นที่2เนี่ยเป็นประเด็นที่ยังเป็นปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
ครับ อืม
ระบบตรงนี้ไม่ชัดเจนฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า ในเมื่อคนที่มีอำนาจในประเทศเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามนะครับในหลายหลายรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ารู้ปัญหาไหมรู้
อืมอืม
รู้เพราะอะไร ในรายงานของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ยที่มีการเขียนกันมาเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมักบ่ายเบี่ยงคดีไม่รับแจ้งความประชาชนไม่รับการดำเนินความยุติธรรมอย่างแท้จริงแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้ยังกลับมาพูดกันอยู่เลยถูกไหมครับก็แสดงว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาเนี่ยรู้แล้วทำไมไม่แก้ไขล่ะครับฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าแน่นอนครับ 2ประเด็นหลักคือ1ระบบการตรวจสอบภายในที่สามารถแจ้งไปยังจเรตำรวจแห่งชาติเดี๋ยวนี้มีการรับแจ้งผ่านระบบออนไลน์นะครับสามารถเข้าไป Google ดูได้ว่าแจ้งออนไลน์ทำยังไง
อืม อืม ครับ อืม
เขา
อืม
ใส่ชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับกับส่วนที่2 อย่างที่เรียนไปคือองค์กรตรวจสอบภายนอกครับ
ครับ คือมีหลายฝ่ายโดยเฉพาะฝ่ายว่าตามตรงนะก็คือฝ่ายตำรวจด้วยกันเนี่ยนะครับก็พยายามบอกว่าเอ้ยอย่าไปโทษตำรวจซะหมดตำรวจดีๆเนี่ยยังมีอีกเยอะ จริงๆแล้วในมุมมองของอาจารย์อาจารย์คิดว่าการคอร์รัปชันการใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ตำรวจไม่ดีเนี่ยเป็นส่วนน้อยเนี่ยอาจารย์คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ
จริงต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับฝรั่งเขามีอยู่ประโยคนึงนะครับ เขาบอก corruption is everywhere การทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยมีอยู่ทุกที่ฮะในโลกใบนี้
ครับ
ไม่ใช่เพราะวงการตำรวจทุกวงการนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าแต่ละประเทศ แต่ละสังคมแต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรจะยอมรับ รู้ปัญหามีรูปแบบในการแก้ไขปัญหาอย่างไร
อืม
ประการสำคัญคือ
ครับ
ผู้นำองค์กรน่ะจริงใจจะแก้ไขปัญหาไหมล่ะ
อืม
ประเด็นต่อมาคือ ถ้าจะถามว่าตำรวจดีกับตำรวจไม่ดีมีที่ไหนมีมากกว่ากัน ก็ต้องพูดอีกต้องเรียนว่าในต่างประเทศก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ อย่างในอังกฤษเองสหรัฐอเมริกาเองก็มีตำรวจที่ใช้อำนาจในทางที่อาจจะเกินขอบเขตหรือแม้กระทั่ง
อืม อืม
ทุจริตประพฤติ มิชอบก็มีนะครับเพียงแต่ว่าทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าวแต่เขาเนี่ยยอมรับว่าเขามีรูปแบบในการจัดการที่รวดเร็วรวมทั้งมีระบบการตรวจสอบที่เข้มข้นจริงจัง
ครับ อืม
วกกลับมาที่บ้านเรา ก็ต้องยอมรับว่า แน่นอนครับในช่วง ไม่กี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตัวผมเองก็ยังรู้สึกนะ ว่าทำไมข่าวที่เกี่ยวกับตำรวจเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเช่น
ครับ
ล่าสุดก็ผู้กำกับโจ้ นะครับ
อืมอืม
ก่อนหน้านี้ก็ได้ข่าวมี สารวัตรก็ถูกยิงตายคาร์บอนจำได้ไหมครับ ก่อนหน้านั้นก็มีเรื่องของตำรวจถูกกล่าวหาว่าลักลอบพาแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศ
ครับครับ อืม
ที่จนเกิดการแพร่สถานการณ์โควิดต่างๆเนี่ยก่อนนั้นก็มีอีกซึ่งก็ต้องยอมรับว่า
ครับ ครับ อืม
ถ้าเราจะแก้ไขปัญหาในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ เราต้องยอมรับก่อนว่าเป็นปัญหา
ฮะ
นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่ยอมรับว่าเป็นปัญหาไม่ว่าจะให้ใครมาพูดผู้รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องมาบอกไม่เป็นปัญหาตำรวจไม่ดีก็มีอยู่ทุกที่ทั่วโลกตำรวจไม่ดีมันก็มีอยู่คนตำรวจดีมากกว่าก็แสดงว่าใช่ครับแต่เรายังไม่ยอมรับที่จะแก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจไหมล่ะ
อืม อืมอืม
ถามว่าหลังจากเกิดคดีนี้ขึ้นมาเช่นผู้กำกับโจ้เนี่ย มีกลไกระบบในการป้องกันการทุจริตที่เป็นรูปธรรมอย่างไรประเด็นแรก ประเด็นที่ 2แนวทางในการลงโทษการติดตามตรวจสอบกลไกนะครับทั้งจากหน่วยงานภายในและภายนอกที่เป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ยมีไหมเหมือนในต่างประเทศเขาทำเช่น
อืม อืม
เป็นผู้กำกับถ้าอย่างผู้กำกับโจ้ถ้าเป็นตำรวจอยู่ในสิงคโปร์หรือฮ่องกงนะครับ
ฮะฮะ
มีบ้านราคาประมาณ60ล้านเนี่ย รถซุปเปอร์คาร์เกือบ10คันเนี่ย
อา
ก่อนที่เขาจะกระทำความผิดเนี่ยเขาโดนตรวจสอบในเชิงลึกก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับแล้วก็โดนเรียกมาชี้แจงก่อนแล้ว
อา
รถซุปเปอร์คาร์คุณนั้นเป็นยังไง เพราะว่าผู้กำกับคุณเงินเดือนแค่
อา
40,000 กว่าบาท ถ้าชี้แจงไม่ได้เขาฟ้องศาลอาญาทุจริตนะครับฟ้องศาลทุจริตนะครับ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็แน่นอนครับก็ตกเป็น
อืม
ผู้ต้องหาผู้จำเลยถูกไหมครับฉะนั้นหมายความว่าเวลาเขามีระบบการตรวจสอบที่จริงจังลักษณะแบบนี้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ที่คิดจะกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเกิดความเกรงกลัวระมัดระวังและเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ไม่อยากทำแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่ดูอย่างบ้านเราก็ ท่านผมก็เชื่อว่าสังคมเป็นคงมีคำตอบเป็นไงครับ
ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์คิดว่าสิ่งแรกที่องค์กรตำรวจควรจะต้องปฏิรูปเนี่ยอาจารย์คิดว่าต้องเร่งทำอะไรเป็นลำดับแรกครับ
อันดับแรกคือต้องเรียนว่าต้องทำให้ เป็นตำรวจมืออาชีพครับ
อืมอืม
ตำรวจมืออาชีพเนี่ยนิยามค่อนข้างจะครอบคลุมหลายอย่างมากนะครับ ทั้งหนึ่ง วิธีการคิด
ครับ
คือคิด เพื่อประชาชนไม่ใช่ติดป้ายว่าโรงพักเพื่อประชาชนแต่ทำอีกอย่างหนึ่งถูกไหมฮะ
อืม
คิดเพื่อประชาชนหมายความว่า
ครับ
ประชาชนต้องมาเป็นลำดับแรกอังกฤษเนี่ยก็มีอยู่คำหนึ่งคำว่า
อืม
policing by consent นะครับ
อืม
มอตโต้เนี่ยใช้มาเป็น100 ปีแล้วนะครับ เป็นศตวรรษแล้ว
ครับ
ปัจจุบันเขายังใช้อยู่เลยนะครับพอดีได้มีโอกาสไปคุยกับหัวหน้าตำรวจที่แมนเชสเตอร์นะครับที่ตอนเข้ามาบรรยายที่นักศึกษาปริญญาโทที่เคมบริดจ์ฟังแล้วได้คุยกันนะครับ
อืม
เตรียมได้รับเชิญไปนั่งฟังด้วยนะครับเขาบอกว่า
ครับ
หมายความว่ากิจการงานตำรวจโดยความเห็นชอบของประชาชนนั่นแสดงให้เห็นว่าประชาชนเป็นใหญ่จะทำอะไรต้องคิดฟังประชาชน แต่ว่าประเทศไทยอาจจะเป็นบอกว่า
อืมอืม
policing by superior กิจการงานตำรวจโดยผู้บัญชา นี่ก็จะต่างกันหลักคิดของเราถูกไหมครับ
ครับ อืมอืม
นั้นในประเด็นแรกคือความเป็นมืออาชีพของตำรวจในเรื่องของวิธีการคิดต่อมาคือ กลไกในการทำงาน ระบบการฝึกอบรม การสร้างการยอมรับการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีรวมทั้งการรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนประการต่อมาคือต้องปลอดจากการแทรกแซงทางการเมืองต้องมีกลไกแต่แน่นอนครับก็ต้องยอมรับว่าก็การเมืองก็ไม่ยอมปล่อยองค์กรตำรวจ
ครับ อืม
ตำรวจก็ไม่สามารถการได้ เดี๋ยวอธิบายให้ครับว่า มันเกี่ยวข้องกันยังไงทำไมการเมืองกับตำรวจแยกไม่ออกก็โดยกฎหมายตำรวจปี 17 ฮะเพราะว่าตำรวจปี 17 ให้
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ว่าใครจะมาเป็นก็ตามนะครับ เป็นประธานคณะกรรมการอยู่2คณะกรรมการของตำรวจเขาคือ 1คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ2คณะกรรมการข้าราชการตำรวจซึ่งคณะกรรมการชุดแรกเนี่ย
อืม
จะดูเรื่องการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตัวนายกท่านเองเนี่ยมีอำนาจโดยกฎหมายในการแต่งตั้งถอดถอนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็นี่ไง
ครับ อืมอืม
หมายความว่า การเมืองกับตำรวจแยกกันไม่ออกครับ
ครับครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ครับอีกหนึ่งเสียงที่พูดกันเยอะขึ้นแล้วก็ลิงก์กับที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้พอดีเนี่ยก็คือว่าถ้าอย่างนั้นเราควรแยกตำรวจออกมาเป็นองค์กรอิสระไหมฮะ หรือว่าในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้จริงๆสำหรับบ้านเรา
คือแน่นอนครับ การที่เราจะให้ตำรวจเนี่ยไปเป็นองค์กรอิสระขึ้นอยู่กับกระทรวงมหาดไทยหรือมาขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี สุดท้ายปลายทางคือว่า แยกไปแล้วเพื่ออะไรล่ะ
อืม
เพื่อจะได้มีนายพลมากขึ้นไหมเพิ่มขึ้นมาอีกเพิ่มตำแหน่งเพิ่มอัตราเพิ่มงบประมาณไปเพื่อใคร
อืม
หลักคือตรงนี้นะครับหลักคือว่า
อืม
ต้องจัดการปรับโครงสร้างองค์กรตำรวจเพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นหมายความว่าเพื่อประชาชน
ครับ
หลักของโลกประชาธิปไตยคือต้องกระจายอำนาจครับ อำนาจไปอยู่ใกล้ชิดกับประชาชน
อืม
เขาใช้คำว่าอยู่คำว่า public involvement นะความเกี่ยวข้องกับประชาชนเนี่ยนะครับสาธารณะเนี่ยหมายความว่าประชาชนสามารถสะท้อนการทำงานตำรวจได้ อย่างในประเทศเพื่อนบ้านเราฟิลิปปินส์อินโดเนี่ย การจะย้ายผู้กำกับโรงพักจะเสนอแต่งตั้งเป็นผู้กำกับโรงพักเนี่ย เขายังต้องให้ฟังเสียงประชาชนนะครับว่าประชาชนเนี่ยเห็นด้วยไหมที่จะมาแต่งตั้งเป็นผู้กำกับคนนี้เป็นหัวหน้าสายตำรวจที่นี่นะครับ
อื
แต่ในบ้านเราเนี่ย
มครับ อืม
ไม่ได้ฟังเสียงประชาชนนะ ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจตามใจว่าอันนี้คือก็คนนี้เหมาะจะไปอยู่ตรงนี้ถามว่าความเหมาะสมเนี่ยอยู่ตรงไหนตอบไม่ได้ฮะคำว่า police discretion คือการใช้ดุลยพินิจของตำรวจหรือของผู้บัญชาเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์นะครับก็จะเป็นช่องโหว่ช่องว่างให้เขาในการใช้อำนาจอาจจะแบบหมิ่นเหม่ครับ
ครับ อืมอืม ครับ อืม